สวัสดีครับจากเพจ เอส ซี ที by ตีตู่แล้วก็มีช่องทางเพิ่มเติมก็คือ YouTube Channel นะครับจะเป็น เอส ซี ที Car Max วันนี้มีอะไรเด็ดที่จะมาบอกเพื่อนๆก็คือว่าวันนี้มีลูกค้าที่ว่าจอง อี วี คันแรกที่ว่าได้ส่งเลยนะครับตัวนี้ก็คือ Everest ตัว สิบ นะครับมาดูว่าตัวนี้คือลูกค้าเนี่ยไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งนะครับเดิมๆแต่ว่าก็มีเพิ่มมีเพิ่มกระจังหน้า มีเพิ่มแค่กระจังหน้ามีนิดหน่อยพูดว่ามีนิดหน่อยดีกว่าเพราะเพราะเพราะโดยรวมแล้วก็เดิมๆจากโรงงานมาเยอะมากนะครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือว่ากระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็น กระจังหน้า Ford ของ Raptor วี หก นะครับมาพร้อมกับไฟทับทิมสามเม็ด ข้างบนกระจังหน้าตัวนี้ก็คือทำให้ รูระบายความร้อนเนี่ยมันใหญ่ขึ้น ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนที่อยู่ภายใต้ห้องเครื่องนี้นะครับ มาที่ไฟหน้าไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวไฟ daytime นี่ก็จะเป็นตัวไฟตัว C เป็นรูป เป็นรูปตัว C ก็คือที่เขาเรียกว่าไฟ C cam นะครับ อ่ามันในเรื่องของไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มาออปชั่นแบบ full ขนาดนั้นนะครับที่ว่าเป็นไฟเลี้ยวอัจฉริยะเปิดปิดอัตโนมัติอะไรพวกนี้แต่ว่าเปิดปิดไฟบนเนี่ยมันมีอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่ได้เปิดว่าวงเลี้ยวซ้ายแล้วก็เปิดซ้ายเลี้ยวขวาเปิดขวาอันนี้ไม่มีนะครับลูกค้าต้อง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 ดูในออปชันเพิ่มเติมตัวนี้เข้ามาด้วยแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยตัวนี้เดิมๆเลยมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับมีเซ็นเซอร์มาทั้งหมดสี่จุด จะไม่จะไม่มีกล้องหน้านะครับไม่มีกล้องหน้ามีแค่เซ็นเซอร์อย่างเดียวไม่มีกล้องหน้าแล้วก็ข้างใต้นี่ก็จะมีห่วงลากจูงอยู่สองจุดนะครับอันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์อยู่ อ่า มาในเรื่องของด้านข้าง อ่าด้านข้างนี่ก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยล้อแม็กฟอร์ดนะครับตัวนี้อ่าถ้าลูกค้าพอจะทราบก็คืออันนี้คือก้าน V ตัวนี้จะเป็นแม็กตัวเดียวกันกับของ Wildtrak แต่ว่าของ Wildtrak เนี่ยจะรมดำส่วนตัวนี้ปัดเงา นะครับดิสเบรกหน้ายางกู๊ดเยียร์นะครับอันนี้แม็กขนาดสิบแปดส่วนยางเนี่ย สองห้าห้าหกห้า อาร์ สิบแปด มาพร้อมกับตัวปีกนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นะครับ ทำให้การขับขี่เนี่ยของตัว Everest ตัวใหม่ Next Gen เนี่ยครับมันจะนุ่มนวลกว่าเดิม เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในความนุ่มนวลนะครับ มาดูแก้มข้างแก้มข้างอันนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดโครเมียมตัวอักษรเทอร์โบแก้มข้างเพิ่มความหรูใน Everest กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็เป็นพื้นดำด้านล่างตัวนี้กระจกมองข้างเนี่ยตัวตัวตัวสีไม่ใช่โครเมียมตัวนี้จะเป็นเอ่อ ตัวสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างก็จะเป็นดำด้าน ตัวนี้จะไม่มีกล้องเพราะว่าไม่ได้เป็นแบบกล้องรอบคันแล้วก็จะไม่มีไฟ นะครับบันไดข้างก็คือเป็นบันไดกันลื่นสีเดียวกับตัวรถเลยชิ้นงานตัวนี้ สีดำนะครับมีร่องกันลื่นให้ ดิสเบรกนี่จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะครับ อ่ามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ อ่า ตัวนี้จะบอกจะบอกก่อนว่าตัวนี้จะเป็นเอ่อไม่ใช่เป็นแบบว่า ไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวโช้ค บันหลังนะครับจะเป็นโช้คไม่ได้เป็นไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีการเตะแล้วฝาจะเปิดนะครับไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ที่มีมาให้ก็คือมีกล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยสี่จุด เออ อ่าที่ลูกค้าเห็นส่วนตัว ฝาฝาปิดด้านหลังตัวนี้จะไม่มีครอบจะไม่มีครอบอะคริลิกใสมาให้นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัว อี วี ที่เป็นตัวขับสี่กับเป็นตัว อี วี ที่เป็นไทเทเนียมจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดตัวนี้จะไม่มีครอบมาแต่ว่าจะมีอักษรของตัว Everest มาให้เป็นตัวชุบโครเมียมเหมือนกัน ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ในส่วนของภายนอกก็ลูกค้าเนี่ยจะมีประมาณนี้ มาดูในส่วนของภายใน อ่า ภายในนะครับจอกลางเนี่ยก็จะเป็นจอขนาดสิบนิ้ว นะครับส่วนจอหน้าปัดนี่ก็จะมีขนาดแปดนิ้ว ซึ่งตัวนี้ ก็จะเป็น จอกลางเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ แอป Ford Pass ซึ่งในตัวแอป Ford Pass เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Google Play Store นะครับสามารถเราดาวน์โหลดได้ใน Android Auto สามารถดาวน์โหลดได้ก็จะเห็นว่าตัวนี้จะไม่ได้จะไม่ได้จะจะไม่ได้แตกต่างจากตัวของตัวเอ่อ อี วี ตัวท็อปมากมากนักนะครับก็คือตัวนี้จะมี เอ่อตัว Push Start แล้วก็จะมีตัวกุญแจ wireless เอ่อกุญแจ keyless โทษทีกุญแจ keyless นะครับก็จะมีมาให้ อืม ในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้ายังมีให้นะครับตัวนี้ แอร์ปรับอิสระซ้ายขวาเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ทั้งซ้ายและขวาเลยแยกอิสระกัน แล้วก็สามารถปรับพัดลมได้ ตัวนี้เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังให้ คู่หน้าดูคู่หน้าก่อนเบาะหนังนะครับตัวปรับ ตัวนี้ก็จะเป็นปรับ ปรับไฟฟ้าแบบหกระดับไม่ใช่แปดนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเทน ตัวนี้ปรับหกระดับ พวงมาลัยเป็น multifunction เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกุญแจก่อนนะครับ เออเขาเปิดอันนี้ไว้ให้ลูกค้าเหรอ แปลกนะ เดี๋ยวผมต้องปิดตัวนี้ให้ลูกค้าก่อน อืม อ่าโอเคภายในก็จะมีประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูแถวแถวสองเบาะแถวสองก่อนนะครับ เบาะแถวสองเนี่ย ก็ยังมีมาให้ในเรื่องของที่ชาร์จไฟ แถวหน้านี่มีอยู่แล้วชาร์จไฟนะครับ เอ่อ ยู เอส บี Type C กับเอ่อ U เอ่อ ยู เอส บี C กับ ยู เอส บี A ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์จไฟแบบ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็มีพัดลมปรับระดับได้ อ่ามาดูเบาะเบาะแถวสองเบาะแถวสองนี่ก็เบาะหนังนะครับ ตัวนี้ไม่มีซันตัวนี้ไม่มีซันรูฟ อ่า ส่วนแถวสามเนี่ยแถวเบาะแถวสามนะครับไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเบาะปรับมือปกติ นะครับตัวนี้ ก็ คร่าวๆว่าตัวนี้พอดีว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาอยู่ในโชว์รูมแล้วแล้วเดี๋ยวก็กำลังนับเงินอยู่เพื่อที่จะ ทำการรับรถแล้ว ตัวนี้ภายนอกภายในในตัวเทนนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้ก่อน ยังไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเพราะลูกค้าก็ไม่ได้แต่งอะไรมากอยู่แล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนมี ข้อติชมหรืออยากจะพูดคุยกันกับเรื่องในรถของรุ่นต่างๆก็สามารถ inbox เข้ามาในที่เพจของ เอส ซี ที by ตีตู แล้วก็ YouTube Channel เป็น เอส ซี ที Car Max ตอนนี้นะครับที่มีเห็นๆเลยก็มีสอง Channel ที่สามารถติดต่อได้ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปต้อนรับลูกค้าก่อนยังไงนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ